ทุกคนครับมาลุยกันต่อเลยครับ อย่าให้มันเสียเวลานะครับ มาดูข้อ 5สำหรับการตะลุยโจทย์ เด็กม.6 ปวช.3 นะครับ ถือว่าเป็นระดับเดียวกัน ลุยสอบเข้า มหาลัยกันนะครับ เอาละครับสำหรับข้อนี้ เป็นโจทย์ที่ผมจัดว่าเป็นโจทย์ ถ้าเป็นปวช หรือม.6 ผมว่ามองว่าเป็นโคตรยากสำหรับเขาอะนะ ซึ่งโคตรยากยังไงครับข้อนี้ก็ต้องการหาค่า admittance หรือ YT ที่มองมาตรงนี้ admittance มีหน่วยเป็นซีเมนส์ครับ เป็นค่าความนำไฟฟ้า ซึ่งต่างมันเป็นค่าที่ตรงข้ามกับค่า ต้านทานไฟฟ้าหรือ impedance impedance คือ Z ใช่ไหมฮะ มีหน่วยเป็นโอห์ม แต่ admittance มีหน่วยเป็นซีเมนส์ ทีนี้มันเป็นมีทั้ง R มีทั้ง C มีทั้ง L ครบเลยนะครับ ทีนี้ไม่ต้องแปลงให้ L จากที่หน่วยเป็นเฮนรี่ใช่ไหม ให้เป็นโอห์มเราก็แปลงให้เรียบร้อย สังเกตว่ามันติดค่า J ใช่ไหมฮะ เป็นจำนวนเชิงซ้อนให้แล้วมีหน่วยเป็นโอห์มแล้ว ปกติ L มีหน่วยเป็นเฮนรี่ใช่ไหมเช่นกันครับ C มีหน่วยเป็นฟารัด ซึ่งเขาเปลี่ยนให้แล้วเขาแปลงให้แล้วคือลบ 1J โอห์มนะครับ ซึ่ง ที่มันติด J นี่คือมันเป็นจำนวนจินตภาพเป็นจำนวนเชิงซ้อน เขาแปลงให้เรียบร้อยครับ อยู่ในรูปของ rectangular form นะ ทีนี้ เขาให้หาค่า admittance ถ้าหา impedance เนี่ย มันจะมองว่า3ส่วนเนี่ย โอเค เป็นวงจรผสมแหละ แต่ เราจะมองว่า ค่า L กับค่า C XL กับ XC เนี่ย มันหักล้างกันครับข้อนี้ เพราะ 1J กับลบ 1J หักล้างกัน แสดงว่ามันเหลือแค่ 1 โอห์มต่อมาขนานตัวนี้เลย อันนี้เหมือนหลอกมาเฉยๆครับ มันเหมือนกับ R 1 โอห์มเนี่ย ต่อขนานกันเท่านี้เองนั้นตัด 2 ตัวนี้ออกได้เลย มันจะกลายว่า 1 โอห์มขนานกับ 1 โอห์มก็จะกลายเป็นเหลือ 0.5 ครับ 0.5 โอห์ม แล้ว มาขนานกับ 1 โอห์มและมี C ที่แปลงเป็นโอห์มแล้วก็คือลบ J โอห์ม นะฮะ อันนี้เหลือแค่นี้เอง นะหลอกมาเฉยๆครับข้อนี้หลอกมาเฉยๆ นะฮะ จุด AB ซึ่งเรากำลังมองหาค่า admittance YT อยู่ เหลือแค่นี้ ทีนี้ ทุกคนครับ ถ้า เขาเรียกว่าอะไร ในการหาค่า admittance ก็เป็นส่วนกลับของ impedance นะครับ มันเหมือนกับการหาค่าความต้านทานรวมจะคิดอย่างนี้ก็ได้ครับ คือ ตรงนี้ ผมมองว่าตรงนี้นะ มันคือ Z1 แล้วกันนะ ผมถนัดเป็น impedance นะ หลายๆคนเรียน Z มาเนี่ย Z1 นะครับ ตรงนี้คือ Z1 หรือ impedance ตัวที่ 1 นะครับ มันคือ 1 ส่วน y โทษที 0.5 โอห์มนั้นมันก็คือ ส่วนกลับของมันก็คือกลายเป็นค่า y คือเป็นอะไรนะ เป็น เข้าใจไหมเนะก็คือ อย่างนี้ฮะ มันคือ 1 ส่วน z ใช่ไหมฮะ y คือ 1 ส่วน z เพราะฉะนั้นมันก็จะเท่ากับ 1 ส่วน 0.5 พูดง่ายๆว่าตัวนี้คือ 2 นะ มันมา 2 ได้ไงก็คือ 1 หาร 0.5 คือ 2 ไง แต่เป็น 2 ซีเมนส์ นะครับ ส่วนตัวนี้ ตรงนี้นะครับ เป็น impedance เหมือนกันครับ นะเป็นโทษทีเป็น admittance เหมือนกันครับ เป็น yt ตัวนี้ก็คือเป็น ส่วนกลับของมันนะครับ ก็คืออะไร ตรงนี้ปกติ z ตัวนี้คืออะไรครับ z ตัวนี้จะเท่ากับ1ลบ 1j ใช่ไหมหรือ j ก็ได้นะ แต่ถ้าส่วนกลับของมันคือค่าอะไรครับ y ใช่ไหม y ก็จะเท่ากับ 1 ส่วนด้วย1ลบ 1j ไง หรือ j 1 ก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่า y ตัวนี้ก็คือ 1 ส่วนด้วย1ลบ j 1หรือ j ก็ได้ครับ เพราะ1คูณ j ก็ได้ j ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า ค่า admittance yt เนี่ยมันจะเท่ากับ 2 บวกด้วย บวกด้วย 1 ส่วนด้วย 1 ลบ j ทีนี้บวกยังไงอ่ะ ไอ้2นี่ไม่มีปัญหาแต่ไอ้ตัวนี้มีปัญหาคือตัวนี้ต้อง conjugate ครับ ถ้าใครเรียนจำนวนเชิงซ้อนมา ผมถึงบอกข้อนี้มันโคตรยากนะครับนั้น conjugate พจน์นี้ครับก็คือ conjugate หมายความว่าเอาส่วนที่เป็นส่วนข้างล่างนะครับมา คูณข้างบนและล่าง จาก1ลบ j ก็จะกลายเป็น1บวก j คูณบนและคูณล่างครับ นี่อันนี้ต้องมีพื้นฐานของ complex number ด้วยนะครับนั้นชักลงมาครับชักลงมาผมขอเท่านี้ตรงมาเป็นตรงนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวกระดานไม่พอ 2 ชักลงมา ตรงนี้ครับ1คูณพจน์นี้ก็ได้พจน์นี้แหละครับนะบวกด้วย1บวก j นะแต่ข้างล่างเนี่ยมันจะกลายเป็นคุณลองไป conjugate ดูนะครับ conjugate หมายความว่าหน้าคูณหน้า หน้าคูณหลัง หลังคูณหน้า หลังคูณหลัง เอ้าคูณให้ดูก็ได้ครับ ตรงนี้ก็คือ1ลบ j คูณกับ1บวก j แต่ถ้าใครคล่องแล้วมันจะกลายเป็น1กำลัง2บวกด้วย1กำลัง2ก็จะกลายเป็น2นั่นแหละ ตรงนี้จะเป็น2 2ยังไงครับ ก็คือ1หน้าคูณหน้า1คูณ1ได้1ไง หน้าคูณหลัง1คูณ j ก็ได้บวก j หลังคูณหน้าลบ j คูณ1ก็ได้ลบ j เห็นไหมเดี๋ยวลบ j กับ j มันตัดกัน และ1หลังคูณหลังครับ j คูณ j ก็เป็นลบ j คูณ j ก็จะเป็น ลบ j กำลัง2แต่ j กำลัง2คือ j กำลัง2คือลบ1ลบเจอลบเป็นบวกไงบวก1 1บวก1ก็เลยกลายเป็น2เพราะฉะนั้นพจน์เนี้ยข้างล่างมันจะเป็น2เพราะข้างล่างตัวนี้จะเป็น2เพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็น2อันนี้กลายเป็นบวกด้วย1ส่วน2บวกด้วย j ส่วน2หรือ เท่ากับ2บวก1ส่วน2คือ 0.5 ครับ ส่วน J ส่วน 2 ก็คือ 0.5 J ครับ2บวก 0.5 คือ 2.5 บวก 0.5 J ครับนะอันไหนคือ 2.5 ครับเพราะ2บวก 0.5 ได้ 2.5 ครับคำตอบคือ 2.5 บวก 0.5 J อันไหนล่ะครับก็คือข้อ 4 ข้อนี้กว่าจะได้คำตอบมาหลายขั้นตอนมากครับมันเป็นการหาค่า admittance คือค่า y แต่เผอิญมันเป็นวงจรไฟฟ้ากระแสสลับและมันยังเขาถือว่าเขายัง ปราณีเราอยู่นะคือเขาหาค่า XL กับ XC มาให้เรียบร้อยแล้วแต่เผอิญหลอกตัวนี้มาเนาะหลอกตัวนี้มาแล้วก็กว่าเราจะได้คำตอบมานะครับเราก็ต้องมาใช้พื้นฐานของคณิตศาสตร์เรื่องของจำนวนเชิงซ้อนหรือ complex number กว่าจะแก้สมการเพื่อหาค่า admittance ออกมาเป็นข้อนี้ได้ครับใช้เวลาพอสมควรข้อนี้ผมจัดว่าเป็นข้อโคตรยากครับเอาละครับ เดี๋ยวจะมีข้อง่ายข้อยากข้อโคตรยากสลับสับเปลี่ยนกันแบบนี้ เรื่อยๆนะครับติดตามกันในคลิปต่อๆไปครับกับตัวอย่างที่6 7 8ไปเรื่อยๆครับดูหลายๆคลิปดูหลายๆตัวอย่างแล้วหัดคิดตามหัดเขียนตามว่ามันมายังไงแล้วคุณจะเก่งครับสวัสดีครับ